บทอาขยานสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ถ่ายทอดโดย นางสาวจุฑารัตน์ดวงอินทร์ เมื่อนั้น พระสังข์ซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล้าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณลำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียราย ทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวาง จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหก ที่ตกดิน พันพินลอยลับขยับนิ่ง เหลียวดูผู้คนชนนานี จะหนีเข้าสัง กำบังตน หุงข้าวหาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู